กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้พบเจอกันแล้วกับคลิปที่2น้องเอนะคะ คนบ้าหวยรวยแน่นอน ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามกันไว้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์แล้วไปกดติดตามทางแฟนเพจ Facebook ให้ด้วยนะคะ Facebook นะคะ Facebook นะคะ คนบ้าหวยรวยแน่นอนของแท้ของจริงต้องมีโลโก้น้องเอและน้องบูมนะคะ อยู่คู่กันนะคะท่านผู้ชม วันนี้เจอกันอีกแล้วแนวทางของเรามีอะไรนะคะ เมื่อวานมี มาเลใช่ไหมวันนี้เป็นวันธรรมดาซึ่งมีราวพัฒนาชุดราวมาแล้วลงไปแล้วเนาะอ่ะวันนี้เรามีอะไรบ้างบอก FC ใหม่ซิเดี๋ยวเพิ่งมาดูใหม่จะตกใจสีปากนะคะ แล้วก็ตกใจด้วยนะว่ามีอะไรทำไมเยอะแยะจังทำไมไม่เอาชุดเดียวทำไมแม่นจริงเอาชุดเดียวสิแม่นจริงเอาชุดเดียวสิทำไม่ได้นะคะเข้าคือเข้าหลุดคือหลุดนะคะ ชุดไหนชุดนั้นชอบอะไรก็ตามนะจ๊ะไม่จำเป็นต้องเล่นทุกอย่างที่ลงนะคะท่านผู้ชมนะอ่ะแนวทางแรกของเราคือลาวสตาร์ลาวจำปาสักฮานอยพิเศษฮานอย VIP แล้วก็ชุดวินของเรานะคะ จะลงให้ในทุกๆวัน หยิบสมุดปากกา เขาเรียกว่าลงทุนช่องหนูนะมีแค่ลงทุนอย่างแค่2อย่างนะมีสมุดกับปากกาที่ต้องลงทุนนะคะท่านผู้ชมไว้จดแล้วก็จดสถิติด้วยเข้ามากกว่าหลุดหลุดมากกว่าเข้า1อาทิตย์นะคะควรตามหรือเปล่าหลุดมากกว่ากี่ครั้งอ่ะพี่ๆอาจจะแบบสรุปกันเนาะ7วัน หลุดสัก3วันโอเค4วันควรตามนะ มีเข้ามีหลุดสลับกันไปคงไม่มีหลุด 3-4 วันติดต่อใช่ไหมคะท่านผู้ชมนะแล้วก็ถ้าหลุดมากกว่า4ครั้งหรือ5ครั้งไม่ต้องตามแล้วเปลืองนะคะเปลืองนะคะหนูบอกอย่างนี้เลยนะท่านผู้ชมนะคือแนวทางของเราแค่นี้แล้วก็ที่สำคัญถ้าอยากจะได้สตางค์ใช้ทุกวันสังเกตเลขหนูเข้าวิ่งทุกๆวันนะคะวิ่งได้สตางค์น้อยแต่ได้ใช้นานๆใช้ทุกวันด้วยนะคะเริ่มการคำนวณแรกกันเลยค่ะลาวสตาร์ประจำวันที่12เนาะออกอะไรคะ945ล่าง25ซึ่งเข้าวิ่งเห็นไหม9มาเมื่อวานมานะคะ9นะคะใส่วิ่งนะคะก็ยินดีด้วยนะอย่างที่หนูบอกเลยวิ่งได้สตังค์ใช้ทุกๆวันแน่นอนนะลงทุนน้อยนะเล่น2ตัวบนกับล่างแค่นั้นเองจบนะไม่ต้องไปเล่นเยอะแยะมากมายนะคะ การลงทุนคือมีความเสี่ยง <laughs> อ่ะสำหรับวันนี้13พฤษภาคม2564ลาวสตาร์เด่น7ลอง8เน้น73 75 79ลอง87 82 89กัน76 80 973 075 279 279 ลาวสตาลาวจำปาสักเนาะลาวสตาร์เราผ่านแล้วต่อมาลาวจำปาสักวันที่12ออก351ล่าง40ซึ่งเข้าวิ่งรูทนะคะ5มาเจาะไม่เข้าต้องขออภัยเห็นไหมวิ่งมาก็ได้รูทก็ได้นะคะรูทก็ลงทุนเยอะหน่อยนะคะวิ่งก็ได้พอสมควรนิดๆหน่อยๆนะคะพอได้ขับข้าวไปวันๆหนึ่งนะคะไม่เล่นกะรวยนะท่านผู้ชมนะคะเล่นพอได้กรุบกริบกรุบกริบพอนะคะแล้วก็อย่างที่สำคัญเลยนะจดสถิติไว้นะคะเพื่อเป็นเขาเรียกว่าจะได้เตือนตัวเองเนาะว่าเลขเข้ามากกว่าหลุดหลุดมากกว่าเข้านะคะต่อมาเลยวันที่13พฤษภาคม2564ลาวจำปาสักเด่น5ลอง6เน้น54 52 57ลอง65 64 67กัน68 59 654 052 357ฮานอยพิเศษประจำวันที่12 3ตัวบนออก762ล่าง94ซึ่งสายวิ่งมาอีกแล้วนะจ๊ะวิ่ง7นะ ท่านผู้ชมวิ่ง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 นะคะคอนเซปต์นะเอวิ่งเอต้องวิ่งนะ ถึงจะได้สตางค์นะสำหรับวันที่13กันต่อเลยวันนี้อาจจะมาตรงๆก็ได้นะสำหรับวันที่13พฤษภาคม2564ฮานอยพิเศษเด่น5ลอง6เน้น54 59 50ลอง65 67 61กัน52 64 852 059 4 6 7เรามาดูซิผลเมื่อวานนะคะฮานอยออกอะไรคะออก650ล่าง79ซึ่งหลุดนะคะ แต่วันนี้ ใครนาสู้ไหมสู้ไม่สู้บอกมาสู้สู้ไม่สู้สู้ไม่สู้ <laughs> บอกมาสู้นะคะใครสู้ก็พร้อมต่อรุยต่อกันเลยนะจ๊ะพร้อมจดแล้วนะสำหรับฮานอยประจำวันที่13พฤษภาคม2564เด่น7ลอง8เน้น73 72 76ลอง87 89 83กัน70 82วันนี้เรามาดูชุดวินสิคะชุดวินฮานอยประจำวันที่13พฤษภาคม2564แคปไว้เลยจ้ะ สำหรับชุดวินนะคะชอบชุดไหนก็ตามชุดนั้นนะจ๊ะวินได้5 7 8 4 9นะคะจะได้ง่ายๆแคปไว้เลยจ้ะ พูดจนเขาเรียกว่า <laughs> พูดจนเหนื่อยแล้วเนี่ยท่านผู้ชมอ่ะต่อมานะ สุดท้ายและท้ายสุดคือฮานอย VIP จะบอกว่า VIP เข้าทุกวันนะ แต่วันนี้เรามาดูซิว่าเข้าหรือเปล่านะสำหรับแนวทางวันที่12ออก142ล่างออก91ซึ่งเข้าวิ่งรูทนะ4มาหลังจากเด้ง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 กันมาหลายงวดแล้วนะคะวันนี้ก็เข้ารูทนะคะเข้าวิ่งนะยินดีด้วยกับท่านผู้ชมนะที่ติดตาม VIP สาย VIP ไม่ควรพลาดนะคะสำหรับแนวทางต่อมาวันที่13พฤษภาคม2564ฮานอย VIP เด่น5ลอง6เน้น54 52 59ลอง67 65 61กัน50 64 654 852 059นะคะแนวทางก็ได้จบลงไปแล้วนะคะขอให้พี่ๆทุกท่านนะคะมีสุขภาพร่ำรวยนะมีสุขภาพที่แข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะคะเดินทางไปไหนขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ